เยี่ยมทุกท่านนะครับ กับผมเคนะครับอยู่กับรายการ SAO TV วันนี้ก็มา cast เกมคุกกี้รัน EP 2มั้งนะครับ cast คุกกี้รัน EP 2อัปเกรดเลย ไปครับเป็นครับผมครับ ไปรีเราจะใช้ นะครับ ไป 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 ไปกันเลยนะครับกับเกมคุกกี้รันลันลัน ลันลันลันลา ครับ เฮ้ย ลุยกันเลยนะ เกมคุกกี้รัน เอ้า ทำไม แก้ตัว กูต้องแก้ตัว เต้นี่วะ ทำบอก เอาซ้ำ ให้เปิดต่อ คูณแบบ24โอ้โคตรก็ นะครับ ดูครับ คูณแบบ24อีก2 บาทเข้าไปดูก่อน 04ว้าว ใช่สิครับ ได้แล้วนะครับ อ้าว ทำไมมึงไม่ใช้ แต่นี้ยังไม่มี ไม่เป็นไรนะครับไปเล่นกันเลยมันหลุดโลกสถานสะเทือน ไป กระโดดรอ ไปครับ โอ้โห มาถึงแล้วมันก็คึก มันคึกเข้าใจไหม คุกกี้มวยไทย ลันลันลัน ฮ่า เสียงผมแหบมากนะครับ ผมก็เลย พูดดังไม่ได้นะครับไม่ได้ใส่หูฟัง ตามนั้น นะฮะใส่หูฟังคงดัน เอาล่ะ ถ้าผมใส่หูฟังท่านผู้ชมก็ได้ยินเสียงชัดเจนใช่ไหมครับ แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ ใช่ไหมครับ เฉย นั่นนะ เอาไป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  น้ำใจโว้ย ว่าของเล่นยาวนะ เลือดผมเยอะนะเยอะเยอะ กูว่าอัด10 นาทีแน่นอน ไม่ได้ กูอัด10 นาที เชื่อได้ <laughs> อัด10 นาที ตามนั้นหรือว่า6-7 นาทีแล้วจะเลย6 นาที จะ6 นาที แต่ตายก็ยังไม่ตาย คนมันพันเอิด คุกกี้มวยไทยสามารถฟื้นฟูได้ นะฮะ อย่าทำให้อย่าไปทำให้ เมื่อกี้น้องเล่นของเล่นแล้วทำของเล่นพัง อย่ารีบไปซ่อมให้น้องเล่นเสร็จแล้วก็ซ่อมให้น้อง อ่ะ ไปเถอะ ต่อยก่อนเอาต่อยไม่ได้ ไปเลยครับท่านผู้ชม อาจจะ กัดเซียนกัดเซียน กระโดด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 แล้วก็กระโดด ได้5 ล้านแล้ว กระโดดแล้วก็กระโดดแล้วก็ กระโดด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  ลันลันลัน ไปครับ ลันลันลัน โอ้ โอ้แล้วใครบอกให้ทำ เดี๋ยวต่อให้ ไม่ร้อง แล้วพังหมดเลยวะ พังหมดแล้ว โอ้ ไม่ต้องเล่นแล้ว เล่นโทรศัพท์ไปโอ้ไปลงเกมเอา โอ้เล่น โอ้อดทำไม ลงฮะ โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรเลโก้ปีไปก่อน อะไรของเล่นปีไปก่อน เอาละครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกับเกมลาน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  นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ